สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมา ลุยหว่านแหไม้บ่อครับไม้บ่อมันเป็นบ่อธรรมชาติที่ชาวบ้านเขาขุดหนาดินไปขายนะครับเนาะ วันนี้มันมีน้ำมาขังมันพอมีปลาอยู่นะครับแต่ว่างามไม้ขังฟังนี่ไรน้ำกับบุหรูเลิกหรือบุเลิกถึงมาวานเทแหลกนะครับเนาะมากับพันยามเมื่อเอาพันยามอยู่ข้างหลังกล้องเมื่อเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมวานจากหลอบสองหลอบไปใส่พันยามนำเมื่อเอาแหละขันบ่ได้ปลาเนาะไปลุ้นกันครับพี่น้องว่ามันจะได้ปลาพอได้เป็นกี่แอ้งมันนะครับเนาะไปครับ บานแรกครับพดจอบบ้านนะครับซุ่มก่อนวัดระยะน้ำก่อนครับพี่น้องเอาเลย เดินเดินนี่แหละ โอ้ลมตีแหเขา โอ้น้ำมันเลือกดอกครับแต่ว่าไม่น่าสิไร เอาพี่น้องมาลุ้นบาทแรกครับห้าวเลยเนาะ ไม่ได้จอบบอนไม่ได้ยัง ย่านได้ติดไม่อะไรอย่างเดียวแหละ นั่นว่าแล้ว ไม่เป็นกอแท้ๆอยู่นี่ โอ้ไม่บักไร ไม่เป็นต้นเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง บาทแรก <laughs> ได้ปลา กาปลาตะกับตัวหนึ่งครับก็ปลากีเดือดตัวหนึ่ง ไม่ไล่ขนาดเนาะเดี๋ยวจะลองซุ่มอีกเทื่อบ้างครับถ้ามันบ่ได้ก็จะไปจ่อบ้อนเอานะครับแบบนี้เนาะเพราะว่าทางฟังใหม่มันหลายครับเดี๋ยวเอาซื้อนี่แหละ บอนใหม่ผมไง บอนใหม่ผมไงเดี๋ยวแซ่แห่ไปจะเข้าพี่น้อง โอ้ มันคือดอกพี่น้อง ต้นไม้แบบไงเลยอยู่นี่ยืนบนต้นไม้ได้ครับนี่ แหคลองอยู่แล้วเดี๋ยวพดแหมัน โอ้ว่าเป็นบ่ได้พี่น้องได้อยู่ครับนี่ มาซอย ตัวนึง ว่าไม่ไรขนาดครับ โอ้คือดอกข้างนี่ต้องเปลี่ยนมุมครับ เอาเอาเฮ้ครับเดี๋ยวแกะปลาก่อน เอาพี่น้อง ตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนบ้านซุ่มเอาบ้านซุ่มห้าวเอามันบ่บอนนะครับถึงมันบอนมันก็บอนในงาใหม่เนาะ ซุ่มไปเรื่อย ครับ ได้อยู่ดอกบาทละตัวสองตัวปลาขาวใสครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบื้องบาทนี่มันจะได้ปลาป่ะครับ เอามาเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวที่ห้าวเบิ้งเนาะว่ามันจะมีปลาป่ะ กันจอบตัวใหญ่มันเข่าใต้ไม้เบิดครับพี่น้อง พุ่งไปก็บ่เห็นมันดิ ติดไม้อีกแล้ว เอาใส่สิมาอยู่แบบนี้ แห้วแห้วแห้วตัด เอาพี่น้อง ไหนๆกันไหนๆแล้วเนาะขึ้นนั่งทั้งขอนจอบบอนจะเข้าพี่น้องมาเนี่ยนั่งอยู่ทั้งต่อยแหละเพื่อไปใหญ่น้องมาบอนนะครับเนาะไปลุ้นน้ำกันครับ
งาไหมงาไหม
โอ้ยเมื่อคืนพี่น้อง นั่งจอบโดนแล้วไปใหญ่บอลแต่ได้ฟังนะครับ บอลแต่ได้อุ้มไม่ละ บ้านซุ่มมันหล่น เดี๋ยวบ่ถือบ่มันน่ะสิให้ผ่านยามบ้านออกมานี่
เลย
ไม่มันไหลนะข้างฟังปลามันอยู่แต่ในฟัง โดดน้ำเด่นซื่อนี่ เอามาลุ้นกันครับห้าวเบิ้ง ทีลีบ่ตึกบ่ตัก โอ้
ดี
โอ้ถือโยปลานิ่น ปลาขาวโอ้หลายตัวครับ แมนปลานิ่นนี่นะแลนปลานิ่นตัวกำลังงาม ทำสามนิ้วนี่แหละ โอ้หลายตัวเติบอยู่โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยมานะครับแต่ว่าพอได้ปลาไปกินอยู่ครับนี่ได้หลายเติบอยู่ครับปลาขาวใส่ ปลากีเดือดปลานิ่นหน่อยนะครับเนาะ ไม่มันหลายโพดครับปลามันมีหลายอยู่พุ่นบ่อนยุ่มยามยามอยู่แต่ว่ามันบ่อนอยู่กับไม้กับน้ำเล็กๆครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไปเท่านี้นะครับคลิปนี้เนาะ พันยามมาลงแล้วครับพันยามหนาวแล้วท่านมันแรงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับยังคอยพอกันไม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ